ทำเวลาเลยนะ โอ้กิน กินข้าวนี่ไม่ลืมหูลืมตา ก้มหน้าก้มตาโซ้ยอย่างเดียว ไม่หยุดหายใจเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับดูสิครับ มันกินแบบไม่สนใจใยดีใครเลยนะครับ ลุยอย่างเดียวเลยครับ อร่อยมากใช่ไหมครับ อร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยใช่ไหมครับ มองซู มองซู มองซูนะครับ อืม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  โยมมะนาวยังไม่ได้กินเลยนะครับ ไม่ยอมกินไปแล้วนะเนี่ย ขอมะนาวกินมั่งได้ไหมครับ นาว หยุดหายใจมั่งสิลูก หยุดหายใจมั่ง โยม ฟินมากเลยนะ ฟินมากเลย กินให้หมดนะ ไม่หมดแล้วอย่าไม่ยอมมะนาวแย่งนะ กินให้หมดเลย อย่าพอถึงคิวมะนาวแล้วโยมอย่าแย่งนะ รู้ไหม โยมอย่าแย่งมะนาวนะ กินก็กินให้หมด ไม่ต้องไปมองหาใครทั้งนั้น กินไปเลย กินคนเดียว อืม กินข้าว มะนาวเปิดโอกาสให้มะยมกินให้หมดแล้วเนี่ย ไม่ต้องมองกินไปกินให้หมด ไม่ต้องไปมองหาคนอื่นเลย กินไปเลยไม่ต้องไปห่วงใครทั้งนั้นกินให้อิ่มไปเลย มันยังไม่หมดกินให้หมดเออ อิ่มแล้วยังเลยเนี่ยอิ่มแล้วก็ออกไปเดี๋ยวมะนาวจะได้มานั่งกินต่อเออ